สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับในคลิปนี้ครับผมมีแต้มเด็ดตอนต้นกระดานมาฝากเพื่อนๆ ให้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมครับลองคิดดูครับว่าถ้าคุณเป็นหมากฝ่ายขาวนั้นในตาเดินต่อไปเนี่ย คุณจะเดินตัวไหนดีครับ แต้มนี้เกิดจากการใช้ม้าโยงขวาในการสู้กับม้าเทียมนะครับตอนต้นกระดานหมากฝ่ายขาวนะครับเดิมทีมันมีเบี้ยอยู่ตำแหน่งยอหญิง3ครับแต่หมากฝ่ายแดงเห็นแล้วว่าถ้าใช้เรือกินเบี้ยเนี่ยโคนของสีขาวจะเป็นปัญหาแล้วทำให้สีขาวเนี่ยต้องมาพะว้าพะวงตั้งรับกับโคนของตัวเองครับถ้าคุณผู้ชมยังคิดไม่ออกครับลองพอสคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วลองค่อยๆคิดดูครับแต่ถ้าคุณผู้ชมคิดออกแล้ว เรามาดูพร้อมๆกันครับคอมเมนต์ทางบ้านนะ คอมเมนต์กันมามากมายครับไม่ว่าจะเป็นการแบบ ถอยเม็ดลงมาขังเรือนะหรือใช้เม็ดกินโคนหรือเป็นการเดินม้าขึ้นไปหรือจะเป็นการขึ้นโคนหรือจะ ใช้เรือผูกโคนเดี๋ยวผมจะตัดทีละท่อนแยกให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายๆถึงวิธีการคิดนะ อันนี้มันเป็นล็อกกลางกระดานของผมเนี่ยเป็นล็อกตอนไม่ใช่กลางดิตอนต้นนะครับเข้ากลางกระดานของผมในการใช้ม้าขวาตีม้าเทียมจะออกมาประมาณล็อกเนี้ยครับได้เล่นค่อนข้างบ่อย ในการแข่งขันเองก็เคยได้เล่นครับหลายคนอาจจะเคยเห็นนะ การเอาเรือมาผูกโคนตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าเดิมทีโคนเนี่ย เราก็กินเขาได้นะครับหรือ การเอาเรือผูกโคนตรงนี้มันจะทำให้เราแบบเสียจังหวะนะครับที่ผมจะสื่อคือประมาณนี้ งั้นถ้าเรือผูกโคนไม่ work เดินโคนตรงๆได้ไหมเดินโคนตรงๆอาจจะเจอเรือจับโคนนะครับ เราพยายามเขี่ยปัญหาให้ฝั่งตรงข้ามครับเรือคุณเป็นปัญหานะเขาก็เขี่ยเรือมาให้ เราเป็นปัญหาเราก็ต้องแก้โคนของเราอีกอยู่ดีฮะ ถ้าถอยเม็ดเกิดอะไรขึ้นถอยเม็ดไอเดียคือจะพยายามหาม้าเนี่ยลงมาวนฆ่าเรือเขาอาจจะเดินแทงเบี้ยมาก็ได้พอเราวนม้าลงมาหรืออะไรก็ตามแต่คือเรือมันก็ยังไม่ฆ่าตายง่ายๆนะครับ มันยังไม่ง่ายที่จะฆ่าเรือนะคุณผู้ชมคิดดีๆนะ ยังวนมาไม่ได้นะจะวนยังไงวนม้าขึ้นมาเงี้ยเหรอ เนี่ยเขาก็แทงบล็อกไว้เงี้ยสมมุติคุณเดินม้าลงมา เขาก็เรือมา ยึกยักคุณแค่เนี้ย หรือเดินไงดีเดิน โคนปิดอย่างเงี้ยครับ ฆ่าได้ไหมอันนี้ไม่ชัวร์นะว่าฆ่าได้หรือเปล่า เหมือนกับถ้าเราเปิดตรงนี้เดี๋ยวเขาก็เอาเรือแลกเรือเราอยู่ดีเพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียทีเดินหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตั้งธง question mark ไว้นะ เอาแล้วจะไปเดินอะไรอ่ะลองเดินเม็ดกินโคนดูไหมถ้าเม็ดกินโคนจะ เกิดอะไรขึ้นถ้าเม็ดกินโคนเขาอาจจะใช้ เรือกินโคนเหมือนกันนะพอเรือกินโคนเหมือนกันเราอาจจะม้าตีลุก เขาเอาขุนกินเม็ดไม่ได้ถ้าเอาขุนกินเม็ดเราเอา ถอยม้าลุกกินเรือนะครับ เพราะงั้นเขาอาจจะต้องหนีขุนไปด้านบน พอหนีขุนไปด้านบนเราจะต้องเอา ม้าจับเรือผูกเม็ดหรือเปล่านี่เป็น question mark นะ ก็น่าจะต้องเดินประมาณนี้ก็ไม่รู้ใครดีกว่าใครนะแต่ว่าชอบฝ่ายขาวนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีวิธีการเดินที่ ดีกว่านั้น คือเดินตัวไหนรู้ไหมฮะ คือเดินม้านะครับไป ตำแหน่ง จอจาน4ครับตัวนี้เป็นแต้มที่ดี ทำไมถึงเป็นแต้มที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดเขา เขี่ยเบี้ยมาไล่ม้าไอเดียก็คือต้องการทำให้ม้าเราถอย แล้วเขาจะได้กินโคนเราเพราะตอนนี้ม้าเรายืนผูกโคนอยู่ เขี่ยเบี้ยมาไล่ม้าเราอาจจะไม่ต้องถอยม้าครับเราอาจจะใช้ เม็ดกินโคนเรียบๆถ้าเกิดเขาเบี้ยกินม้าเรา ใช้ม้าลุกกินเรือนะครับแต้มนี้เป็นต่อถึงชนะนะฮะ ถ้าเกิดว่าฝีมือเท่ากันนะครับก็คือว่าหมากฝ่ายขาวดูดีกว่าแน่นอนนะครับ หรือถ้าเกิดว่าแทงเบี้ยแล้วมันไม่ work งั้นลองตัวอื่นดูฮะ ลองเป็นโคนเดินตรงๆไหม ถ้าโคนเดินตรงๆนะปะไล่ม้าไอเดียเดิมครับคือทำให้ม้ามีปัญหาแล้วก็ถอยม้าไปที่อื่นแล้วก็พยายามจะฆ่าโคนเราเราก็อาจจะถอยเม็ด มาล็อกเรือครับตำแหน่งนี้ไม่เหมือนกันนะ เดิมทีถ้าถอยม้าลงมาตัวนี้ฮะ เรือเขามามุดได้ เรือเขามามุดได้ทำให้เราฆ่าเรือเขายากแต่ในตาเดินต่อไปครับ หมากฝ่ายแดงเดินอะไรไม่รู้อาจจะไปโคนกินม้าเงี้ยเราเอา มาลุกกินเรือได้เลย เห็นไหมมันมีแวว ของการลุกกินเรืออยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ลุกกินเรืออาจจะมีแต้มไหนคือบางทีแดงเขาอาจจะ ถอยหลบงงๆอย่างนี้ก็มีนะ ถ้าแดงถอยหลบลงงงๆมาลักษณะนี้เราจะ ใช้ เม็ดกินเรียบๆก็ได้แค่นี้ก็เป็นต่อเรียบๆแล้วเพราะมันติดตาลุก อยู่พอดี จะมีถอยแบบไหนอีก ถอยตรงๆไหมอะสมมุติถอยจังหวะนี้แล้วกัน ถอยจังหวะนี้ผมว่ากินก็ยังได้เลยครับผมว่าน่าจะกินยังได้เลยนะ คือมันก็ยังดูดีกว่าอยู่ดีอะ สมมุติกินเนี่ยเข้าม้ากินเนี่ยเราอาจจะเดิน แบบ ถอยไงดีอะถอยแต้มนี้ก็ยังได้เลยมั้งเนี่ย ถอยโคนผูกม้าเรียบๆนะแค่นี้ก็เป็นต่อเรียบๆแล้วโคน สู้เม็ดนะครับ หรือจะมีแต้มที่ดีกว่านี้ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ส่วนมากสถานการณ์จริงครับเท่าที่เห็นก็คือว่าฝ่ายตรงข้ามก็จะเดินโคนขึ้นมาพอเดินโคนขึ้นมาเสร็จแล้วก็ถอยเม็ดล็อกอย่างเงี้ย แล้วม้าลุกกินเรือ ก็จะมีการใช้ เรือตัดเม็ดเรือตัดโคนนะครับแบบนี้ก็มีนะ เรือตัดโคนเราอาจจะพิจารณาใช้ ม้ากินเรือก็ได้ครับเท่านี้เราก็เป็นต่อ โคน แลกเรือแล้วนะครับก็จะใช้โคนขึ้นมาเราอาจจะมาลุกปั้ง อาจจะหลบไหมหลบไปด้านบน เราจะใช้เรือกินนะครับโอ้โห เยอะนะครับแต้มนี้อาจจะคุณอาจจะมองว่า ม้าเนี่ยกินเม็ดได้แล้วมันทำให้ม้าของสีขาวขาดใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะเราเรือลุกได้ปั้ง เอา ม้าลุกอีกทีกินโคนนะถ้าเขาขึ้นมาติด เราก็เอาม้าเนี่ยกินโคน นี่ กินม้าใช่ไหมเราก็ลุกอีกทีหนึ่งปั้ง เดินอะไรไม่รู้นะเราอาจจะเดินขุนมาติดก็ได้อาจจะใช้ ม้ากินเม็ดก็ได้นะ มันมีวิธีการเดินที่เยอะไหมค่อนข้างเยอะนะสมมติ ติดเรือจังหวะนี้ ติดเรือจังหวะนี้อาจจะ ใช้เรือมาจับม้ายังได้นะมีหลากหลายวิธีการเดินนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับถ้าใครสนใจอยากดูคลิปเพิ่มเติมนะก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้ครับก็จะมีคลิปยามเช้ามาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมนะเป็นคลิปพวกพื้นฐานการเปิดหมากรุกไทยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่า มันสามารถไปแอดเป็นเพื่อนกันได้ที่ไหนหรือบางทีคุณอาจจะมีอะไรอยากปรึกษาเงี้ยก็สามารถทักทายในไลน์เข้ามาได้ครับที่ไลน์แอดหมากรุกไทยนะครับหรือสนใจสั่งซื้อหนังสือครับของอาจารย์นกกระจิบของอาจารย์หนูเทพนะครับหรืออื่นๆก็สามารถสั่งซื้อได้ในที่นี้เลยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวชิ่งไปก่อนแล้วกันครับไว้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคนสุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง600 บาท ปกแข็งเพียง950 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับเพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ LINE แอดหมากรุกไทย